เบกกิ้งโซดาทุกคนใส่ในแก้วใส แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูทุกคน โอ้ ไม่ได้เทน้ำ แต่ว่าแค่เทอากาศทุกคน เป็นไง CO2 ขึ้นมา โอ้โห วิทยาศาสตร์เทียนดับไปเลย ผมเชื่อว่าผมจะทำได้ทุกคนคลิปนี้ <laughs> เต้น
ว่า
มีคลิปใหม่อีกแล้ว
ทุกวัน
โอ้โห วันนี้ผมบอกเลยผมขึ้นทุกคน ผมขึ้นทุกคน ขึ้นมากทุกคนวันนี้ ถ้าเราใส่อะไรบางอย่างลงไป CO2 รู้จัก CO2 เปล่า เคยเรียนวิทย์เปล่า ออกซิเจน
ออกซิเจน
เราเอาแก้วใสมาอันหนึ่งนะฮะทุกคน ปุ๊บ แล้วก็เราใส่ผงเบกกิ้งโซดาทุกคน เอาน้ำส้มสายชูทุกคน ใส่ลงไป วู้ วู้ ทุกคน แล้วทำไงต่อวะ ลืมนะ จุดทุกคน จุด ทำอย่างนี้ เพื่อเอา CO2 ทุกคน ตอนนี้ CO2 อยู่ในแก้วแล้วทุกคน ว้าว ทุกคน นับ 3 2 1 ไปทุกคน
Hello, darkness, my old friend.
ขึ้นมากทุกคนวันนี้
โอ้ย ทำไมทำไม่ได้สักทีวะ